ไปเรื่อยไปเรื่อย นี่ห้าประธานให้ทีนี้ นี่นี่ ไอ้เจ๊โต๊ะว่างเครื่อง พูดติดใจผลมันมา
คนใหญ่ไปเดี๋ยวเรารับให้ตัวเดียว นี่ที่ถ้าว่าพวกนี้นี่มาก
ไม่จ่ายก็ให้เยอะเรา
ไม่จะพวกนี้ โอ้ยนี่ถือว่า ไม่ใช่อะไรที่หนู ไม่เดี๋ยว
ไม่เจอมาในตัวมา
เดี๋ยวหลวงโตคือตั้งถูกเหล็กนี่ที่นะแต่ว่าหลวงโตนั่นนั่นนั่นถูกออกไปหนอกหลอกตัวนะจะไม่ทิ้งตัวอันนี้นะหลวงโตที่เหลือ
รอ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  ใจเย็น นั่งรอ
เขียนได้ดองสีสีเขียนที่ได้ไหมครับ เขียนได้ เอาต้องตั้งนะเอาเอง
ต้องแอบตัวตัวคน
ตัวอีกคน โอเค ตกได้ตกได้ ไปที่โอ
เราคืออย่างต้องตัวแต่ว่าไม่เลว คือเลยกองนี้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยโบราณเดี๋ยวโบราณ เอาดอกใจกันโบราณนะนุ่ม
มีใครอยู่ชื่อท่านนี้ตีไหมครับ
โอ้
เดี๋ยวต้องไปได้
ไป
ไปใกล้บนรถนู้นเลย แกไปทาง ป้าไปใกล้บนรถเลย
ยกของแล้วแล้วไปหลับตาเลย
อาจารย์นี่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นปั้นฝั่งโน้นไปนี้นะ หัวแกอยู่นี่
ไปทางนี้อยู่นะ
เดี๋ยวอันนี้ไปดูอันนี้ไปดู
ผืนเนี่ย ลูกๆหลานเนี่ยจะไปยืนรอตรงนั้นเลยไม่ต้องเรียกเลย จะไปรอรอที่เมนเลยแล้วก็จะผัดขึ้นมาทอดทีละสี่
เอาดาวเอาดาวเอออย่ามาแนวเอา เอาเราคนลงกัน
ลง เหลือหนึ่งสอง
เอาโบ้ห้ามปน
ไอ้ไอ้นี่อ่ะ นี่เราเชิญ
ไม่ถือไม่ถือ เดี๋ยวเปิดจังประดับบุรุษ เอาตีนมันเราลงมา เข้าจันที่จันนะ รู้โมยกไอ้นั้น ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย เอาช่วยพระมันนะป้ามันนะ นี่ก็ยก
พระคุณเจ้า เรียนท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทางคณะญาติของผู้ตายคุณปเวียงช่วยชาตินะครับขณะนี้ กำลังจัดเตรียมตกแต่งสำหรับการประกอบพิธีกรรมในการประชุมเพลิง ขณะนี้ กำลังดำเนินการอยู่อีกสักครู่คุณปเวียงช่วยชาติในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติท่านพ่อแม่พี่น้องคณะญาติลูกหลานนะครับเชิญขึ้นบนศาลาบำเพ็ญได้เลยนะครับคณะในพิธีกรรมวันนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับคณะญาติคณะท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ตั้งใจ จะมารวมบำเพ็ญกุศลศพในการประชุมเพลิงคุณพ่อเวียงช่วยชาติในวันชาติได้ก็เชิญบน ศาลาลงธรรมได้เลยนะครับตอนนี้กำลังเตรียมพิธีการให้ชมเกียรติชมศักดิ์ศรีของคณะญาติคณะโลกล้าน กับจุดโทจุดญานะครับ ผู้ชีวิต
นะโมตัสสะภะคะวะโต สักการิหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชา ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสระเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสระเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจามะ
อาตมาภาพเองรับนิมนต์เอาไว้ จากเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดตรังเมื่อวันก่อน ว่าโยมท่านโทรศัพท์ไป หรือเจ้าอาวาสวัดเขาปีนะโทรศัพท์ไปก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่ทราบความว่าวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา หรือบ่ายสองโมง ให้มาเทศที่วัดเขาปีนะ ก็เลยรับปากรับคำท่านเรียบร้อย เหตุเพราะว่าวันนี้เป็นวันดี สวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติในเบื้องหน้า อาตมาภาพแสดงธรรมมา อีกสักครู่หนึ่งต้องเดินทางไปที่วัดประสิทธิชัยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้รับอภรที่เป็นภาษาบาลีไปก่อนแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการ ฉะนี้ เดี๋ยวโยมรับพรก่อนนะ ตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ
แล้วนะครับรอยหกพื้น จะเลือมาบางทุกุลหนึ่งพื้นนะครับ เป็นรองอีกอีกอีกช่องพื้นเลือดถอดหน้าหีบศพ
เรียบร้อยเลยตอนนี้ตะวันก็เลยไอ้ใต้ยาตันไว้เพื่อ
ยกมาเลยครับยกมาเลย
ครับครับเอามาตั้งมาเลยตอนนี้ใต้ยาตันเลยมาตั้งมาเลยก้าวมาเลยก้าวมาเลยก้าวกันตะวันทีเดียวเลย เอายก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 มาตื้อไว้เลย ยกไปก่อนกับยกกันตะวันก่อนอย่าเพิ่งตะวัน ก้าวมากับก้าวมาคนคนที่ไม่ได้ที่ปีนู้นซุกๆนะ โอ้ อีมานีจตุปัจจัยปลอมเลยเครื่องทายทานสัพปริวารานิปฏิการหาตุ อามากันเจวา อาทินันจา มาตาปิตุ ยาตากานังติการตังอิตายาสุกายา กาแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายก็น้อมถวายซึ่งจตุปัจจัยพร้อมโดยเครื่องทายทานตั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจตุปัจจัยพร้อมด้วยเครื่องทายทานตั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่คุณพ่อวิ ช่วยชาติจะนำไปจ่าย
ตันตะธัมโมพระครูไวดิกาเลียม
ฮัลโหล
ธนธัมโม
วัดเรื่องเลย
เจ้าอาวาสวัดดาดันสั้นนะครับพิจารณาพาบรรทุคุณก็ราชนานิมนต์ครับ
เรื่องว่าก็อ่านครับ ปันปัน เออใช่ใช่วิดีโอนะ ครับเนี่ย
ต่อตามหาบรรทุคุณครับ
อ่าใช่ใช่
พระนิมนต์พระมหาดาวนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาปินะ
อ๋อ
ก็กราบอาราธนานิมนต์ครับ
อ่า อ๋อ ตึ๊กตึ๊ก ตอนนั้นนะเออ ไม่ ไม่ไม่รู้ทันไม่เลยนะ
ครับและขั้นตอนต่อไปก็คือการวางโจไม้จันทร์ครับ เชิญ
เออ
ท่านประธาน ถึงเป็นไม้ที่ใกล้ฝั่ง ลูกยังหวังเป็นร่มใจ แก่เท่าสัตว์ปานใด ยังหวังไว้ได้พึ่งพิง ที่พึ่งใจ ทางใจลูก สิ่งพันผูกลูกชายหญิง อบอุ่นยามแอบอิง ถือเป็นสิ่งมิ่งมงคล ไม่เคยลืมพระคุณ ที่เกื้อหนุนยามขัดสน จะรวยหรือยากจน สุขใจล้นพ่อแม่มี ยามป่วยลูกจะเฝ้า ถึงยามเศร้าลูกไม่หนี ยามร้อนจะพัดวี หนาวเหลือที่จะห่มให้ เนื้อตัวจะเช็ดถู มิให้อยู่อย่างยากไร้ ไม่ว่าให้ช้ำใจ จะ ในวันนี้นะครับ ทางเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่มารวมพิธีในวันนี้ บุญกุศลในวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเก้าบาทนะครับก็ผลบุญกุศลจงมีแด่ทุกท่านนะครับ
ครับครับครับผมได้เลยครับอีกการครับครับ ครับกันเลย เออ ครับครับ ครับครับเออผมก็ยังเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นาทีนี่นาทีนะ เออ ไม่จริงนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะได้บุญแล้วตอนนี้ ได้บุญแล้วตอนนี้ มาใครยังไม่
ตามนี้ตามนี้ตามนี้ ตามนี้
เรียกมาช่วยเรียกมา เอามา ครับครับต่อไปครับ เออ เราดูเส้น ตาม ไม่ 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 ไปอะไรวะ ร้านข้าวเลยเดี๋ยวจะบอลลูนเลยมันเด็ด เปิดจะทำรับเงิน คุณเด็ด ไอ้คุณคุณไม่เลวแต่มึงอยู่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกันก็กู